คะเรื่องนี้
Signal ค่ะก็เป็นเอ่อเรื่องที่กำลังเริ่มถ่ายใหม่นะคะของ True ซี เจ ค่ะก็เป็นแนวเรียกฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้เป็นตำรวจแต่ว่าจะไม่เหมือนกับตอนเรื่อง Voice ตอนนั้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนละ character กันอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตกใจเหมือนกันว่ามี feedback ตั้งแต่แพนลงรูปอะไรเงี้ยค่ะคนอาจจะไม่เคยเห็นเราผมสั้นไงคนนึกว่าเอ๊ะตัดจริงหรือเปล่าคนโทรมาถามเยอะมากว่าแพนตัดผมเหรออะไรเงี้ยก็ก็ก็เลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอโดยเรื่องเนี่ยคนก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ ในเวอร์ชันของเกาหลีเนี่ยมันมันก็สนุกมากอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองดูในเวอร์ชันไทยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะพยายามคือเขาก็ปรับตามสมควรนะคะตามเหมาะสมอะไรเงี้ยแล้วก็แต่โดยเรื่องมันมันสนุกมากๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันค่ะตอนนี้กดดัน <laughs> ตอนนี้กดดันเพราะว่าอย่างตอน Voice คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยมันดีมันดีเพราะเป็นทีมเดียวกันที่ทำอะไรเงี้ยค่ะ production ทีมเดียวกันพอมาเป็น Signal เราก็เลยแบบ เราก็จะพยายามหมายถึงว่าคือเป็น character ของของตัวละครให้ได้ให้ได้ดีที่สุดค่ะ
สำหรับแพนเค้กการรีเมคของเกาหลีมันยากยากยังไงอะคะ
ค่ะ มันยากยังไงคือ แพนแพนไม่ได้ดูในเวอร์ชันเกาหลีอะค่ะเราก็จะพยายามที่จะไม่ดูเพื่อที่เราไม่ติดภาพตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะมาตีความในเรื่องของบทแล้วก็คุยกับผู้กำกับว่าสิ่งที่เขาต้องการมันเป็นยังไง character มันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะคือมันก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือนกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็คงมีปรับ ปรับตามสมควรอะไรในบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะซึ่งแพนว่าก็มันก็คงเป็นความท้ามันเป็นความกดดันด้วยส่วนหนึ่งที่สำหรับคนที่เคยดูแล้วแล้วก็คาดหวังว่านี่เวอร์ชั่นไทยเราของเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราสำหรับแพนเราเราคงกดดันในเรื่องของของบทมากกว่าเพราะแพนแพนไม่ได้ดูแพนก็จะไม่ไม่ไม่คิดภาพว่าเอ๊ะมันเป็นแบบไหนแต่ว่าเรารู้สึกว่าบทเนี้ยมันยากเพราะว่า ตัว character ตัวนี้เขาค่อนข้างแบบ พอมันมีสองยุค
อ่า
แล้วเราก็ต้องเหมือนกับ มันทั้งทั้งภาพทั้งจินตนาการทั้งเวลาเราลงพื้นที่อะไรเงี้ยค่ะคือมันต้องลุยมากๆซึ่งมันก็เลยแบบมันเป็นความท้าทายของเราอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นความยากในส่วนนั้นค่ะ
เพราะบางคนก็บอกว่าจากอย่างเกาหลีเราจะเห็นนักแสดงเขาค่อนข้างจะแบบว่าดูโตกว่าพี่แพนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะในเรื่องเหมือนแพนต้องเล่นเป็นคนอายุสี่สิบกว่า
อืม
ก็ก็ค่อนข้างห่างกับตัวเองประมาณกับเกือบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า เอ่อทางทีมเขาก็พยายามจะปรับ character เปลี่ยนในบางอย่างเพื่อให้มันเพื่อให้มันมีความแตกต่างกับตอนเด็กและตอนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมือนกัน แบบโดยสิ้นเชิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังแบบเดี๋ยวฝากติดตามดีกว่าว่าในในการตีความของเราจะเป็นยังไงค่ะอืม
อืมตัวเองล่ะคะว้าวกับการเปลี่ยนลุคของตัวเองไหม
ก็จริงๆเป็น character ที่แพนชอบนะจริงๆคนชอบใส่กางเกงชอบแต่งตัวแบบ เอ่อแบบ ห้าวๆแบบเรียบๆมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเสื้อยืดกางเกงเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ผมสั้นเนี่ยไม่เคยพอแต่งมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเราชอบ character แบบนี้คือมันดูแบบลุยๆแล้วไม่ได้ต้องระวังอะไรมากเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนแล้วรองเท้าเป็นรองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ค่อนข้างลุยแล้วก็มันไม่ใช่ มันไม่ใช่การแต่งตัวที่เราแต่งในชีวิตประจำวันปกติอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ใช่ character ของแพนแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบก็ก็ได้ได้ลองปรับอะไรใหม่ๆดูก็ลองอยู่หลายหลายทรงหลายแบบหลายแบบเหมือนหลายสไตล์เหมือนกันกว่าที่จะมาลงตัวที่ตรงนี้ค่ะอืม
อืมอย่างเรื่องนี้เกาหลีเข้ามาช่วยควบคุมเหมือนกับเรื่องการรีเมคที่ผ่านมาไหมคะ
เออจริงๆก็น่าจะน่าจะมีการดูอยู่ตลอดแต่อาจจะเนื่องเนื่องจากช่วงของโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะในในเรื่องของ process การทำงานก็อาจจะเป็นในเรื่องของออนไลน์
อืม
ที่ที่มีแต่มีการดูอยู่ตลอดค่ะว่า
อืม
ว่าเป็นไปตามเป็นไปตามเอ่อเรื่องของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือ character เป็นไปตามที่ที่ของเขาเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูตามความเหมาะสมมาโดยตลอดค่ะอืม
อืมเล่น
อีกเรื่องหนึ่ง I Need Romance นี่ยังเป็นโปรเจกต์ยังยังทำอยู่ปะคะ
จ้ะ I Need Romance ถ่ายจบแล้วค่ะจะ on air เดือนหน้าแล้วค่ะ จะ on air ก่อนใช่ค่ะ
อืม
ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นรีเมคเหมือนกัน เรารีเมคกันหลายเรื่องมาก <laughs> เรารีเมคกันหลายเรื่องมาก แต่ก็เราก็รู้สึกว่าเออเพราะว่าด้วยความที่พล็อตเขาเป็นพล็อตที่ดีอะค่ะ เราก็เลยค่อนข้างเชื่อมั่นว่า คือพอบทที่ดีอะมันก็ทำให้บางทีเรื่องที่มันเรียบๆเรื่องที่มันดูสบายๆแต่มันก็มีความน่าสนใจสนุกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เออมันก็ค่อนข้างแต่ละเรื่องที่แพนได้เล่นมันก็ค่อนข้างคนละแนวคนละสไตล์เปลี่ยนกันไปตลอดอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นความหลากหลายทั้งของตัวเราและของคนดูด้วยค่ะอืม
การได้เห็นบทละครของเกาหลีอะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันเขาเรียกว่า มันจะช่วยในการแบบพัฒนาแบบของบ้านเราได้ไหม
เอ่อถ้าสำหรับนักแสดงแพนรู้สึกว่าการที่ถ้าบทดีพล็อตดีอะไรเงี้ยค่ะจริงๆมันก็ค่อนข้างส่ง
อืม
ส่งใน character ทุกๆ character เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆครั้งที่เราจะเห็นว่าอย่างบทของเกาหลีเองเขาให้ความสำคัญในทุกๆ character หมดถึงบางทีคนจะมีนิดเดียวแต่ทุกคนมีความสำคัญในบทของตัวเอง
ค่ะ
เราจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยคนนี้เป็นนางเอกพระเอกแต่ทุก character เขามีความโดดเด่น
อืม
ไม่ได้ร้ายซะจนแบบ ไม่ได้ร้ายแบบวีดวาดกรีดกราดซะทีเดียวหมายถึงว่าในในมุมของเขาในบางเรื่องคือมันมันดู มันดูจริงมั้งคะคือมันคงดูจริงมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เล่นน้อยแต่มาก
อืม
เล่นน้อยแต่ลึกแต่เราสามารถ ดูเขาเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากติดตามต่อว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยในสิ่งที่เขา มันมันมีอะไรให้เราได้ติดตามตลอดในทุกๆตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ก็บทที่ดีแพนเชื่อว่ามันก็เป็นโอกาสดีๆของนักแสดงด้วยเช่นกันค่ะอืม
อืม อยากเห็นแบบนี้ในในแบบวงการบ้านเรามากขึ้นไหมคะมันมีอยู่แล้วแหละแต่เราอยากให้มันมากขึ้นอีกไหมอะ
อืม ใช่แน่นอนค่ะแน่นอนเพราะว่าทุกวันนี้เรามีช่องเยอะแยะมากมายนักแสดงเราก็มีเยอะแยะมากมายคราวนี้ถ้าบทที่ดีบางทีมันก็ส่งนักแสดงส่งเขาเรียกว่าการการแสดงของเราให้เราได้พัฒนาศักยภาพของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะบางทีบทมัน มันเขาเรียกว่ามันยากบทที่ยากที่ซับซ้อนมันก็ทำให้เราต้องทำการบ้านกับมันเยอะขึ้นน่ะแล้วก็เขาเรียกว่าเพิ่ม skill ในการทำงานของเราอะไรเงี้ยค่ะศักยภาพและคุณภาพในการทำงานมันก็ต้องเพิ่มขึ้นตลอดเวลายิ่งบทยากมันก็ไม่สามารถที่จะการตีความก็ต้องใหม่หมดทำการบ้านใหม่หมดคิดวิธีคิดใหม่หมดอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแพนว่าการเป็นนักแสดงมันมีความท้าทายมากแล้วเราใช้ทั้งความรู้สึกเนาะใช้ทั้งจิตใจใช้ทั้งร่างกายของเราเป็นเครื่องมือในการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียกว่าให้ใจอะแล้วก็ทำการบ้านกับมันเยอะมากใน character ใหม่ๆก็อยากเห็นอยากมีโอกาสได้ได้เล่นบทที่ดีได้ลองบทใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วแพนว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ เอ่อเขาเรียกว่าเรื่องที่ดีต่อสังคมอะที่คนดูแล้วดูแล้วได้อะไรกลับไปอะค่ะแพนว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่น่าจะทำให้มีประโยชน์ทั้งคนที่เล่นและคนที่ดูด้วยเช่นกันค่ะอืม
อืมแล้วอย่างพี่แพนตอนนี้เขาเรียกว่าผูกขาดการรีเมคซีรีส์เกาหลี
<laughs> คือเนื่องจากว่าตอนนี้คือเราก็ True ซี เจ ก็อยู่กับ True ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแพนก็จะมีโอกาสได้เล่นซีรีส์หลายๆเรื่องของของ True ซี เจ อะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องที่คนได้ชมกันมาแล้วเนาะแล้วก็พอเราก็คงจะหยิบเรื่องที่น่าสนใจมาทำในเวอร์ชันไทยอะไรเงี้ยค่ะแพนก็โอเคนะแพนก็คือเราก็ก็เป็นคนดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะไม่ได้ดูทุกเรื่องแต่ว่าเราก็คิดว่าเออเรื่องที่เขาหยิบยกมามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มันมีอะไรที่ต้องโดดเด่นแล้วเราก็พยายามจะสลับกันไปตลอดก็ก็ทางทีมก็คงดูให้ตามความเหมาะสมค่ะ
อ่าก็รอดู
อืม รอดูค่ะทั้ง I Need Romance แล้วก็ Signal ค่ะ